สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมที่ 13 จะมานำเสนอโปรเจกต์ที่ 3 เรื่องปัจจัยด้านองค์กรและทรัพยากรมนุษย์ที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ในองค์กร
ที่มาและความสำคัญ การที่กระบวนทัศน์ทางเศรษฐกิจได้เปลี่ยนแปลงจากยุคเศรษฐกิจเดิมที่ขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรม ไปสู่ยุคเศรษฐกิจฐานความรู้ใหม่ ทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่มุ่งเน้นสู่การสร้างคุณค่าเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ซึ่งเป็นการสร้างสรรค์ร่วมกันกับลูกค้า เศรษฐกิจฐานความรู้ใหม่ที่ประกอบด้วยโครงสร้างของข้อมูลและการสื่อสารจะทำให้การบริหารและจัดการธุรกิจมีความยากมากขึ้น เนื่องจากตลาดโลกมีความซับซ้อน ความผันผวน และความคลุมเครือมากขึ้น ดังนั้น แรงกดดันภายใต้โลกาภิวัตน์ในเชิงแข่งขัน และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่รวดเร็ว ทำให้องค์กรต้องเพิ่มการปรับตัวการพัฒนาปรับปรุง และการสร้างสรรค์นวัตกรรมมากขึ้น องค์กรใดที่มีความเป็นนวัตกรรมมากกว่า จะประสบความสำเร็จในการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมที่กำลังเปลี่ยนแปลงและประสบความสำเร็จในการพัฒนาความสามารถชุดใหม่ เพื่อให้องค์กรมีสมรรถนะที่ดีขึ้น แนวคิดทฤษฎีที่สำคัญ
วิลเลียม อาร์ เทเซอร์ ได้ให้คำนิยามทุนมนุษย์ไว้ว่า หมายถึงผลตอบแทนที่องค์กรได้รับจากความจงรักภักดี ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ความพยายาม ความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของบุคลากรในองค์กรอีกด้วย การให้ความสำคัญกับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ เพื่อดึงเอาความรู้ทักษะศักยภาพของบุคลากรในองค์กรออกมาให้ได้มากที่สุด นั้นจึงทำให้งานด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มีความท้าทายมากยิ่งขึ้น การบริหารงานด้านพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในปัจจุบันนั้นเพื่อให้องค์กรอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แลปเกสได้เสนอแนวทางในการพัฒนาองค์กรให้สร้างสรรค์ขึ้น โดยมองไปที่ผู้บริหารหรือผู้นำองค์กร ซึ่งพบว่าผู้บริหารหรือผู้นำองค์กรจะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยผลักดันให้องค์กรเกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้น โดยต้องดำเนินการใน 6 วิธีเพื่อพัฒนาองค์กร 1. ผู้บริหารต้องกล้าตัดสินใจ มีความสามารถในการจัดการความเสี่ยง เป็นนักวางแผนกลยุทธ์ 2. ผู้บริหารต้องเปิดใจยอมรับความคิดเห็นใหม่ๆ และวิธีการใหม่ๆ 3. ข้อมูลสารสนเทศต้องพร้อม ถูกต้อง ทันสมัย ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ตลอดเวลา 4. พัฒนาระบบการจัดการความรู้ ส่งเสริมให้พนักงานได้เข้าถึงแหล่งความรู้ต่างๆ 5. ผู้บริหารให้การสนับสนุนแนวคิดที่ดี เพื่อให้พนักงานได้มีส่วนร่วมคิดนวัตกรรม 6. ให้รางวัลเมื่อความคิดนั้นบรรลุเป้าหมาย
ความเชี่ยวชาญแห่งตนของพนักงาน เนื่องจากความสามารถขององค์กรขึ้นอยู่กับสมรรถนะการเรียนรู้และการสร้างสรรค์ของบุคคล ความเชี่ยวชาญของตนมีความสัมพันธ์กับการเรียนรู้ขององค์กร เนื่องจากทำให้วิสัยทัศน์ของสมาชิกในองค์กรได้รับการปรับปรุงและมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
3. ผลการศึกษา จากการประมวลข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์และการประชุมปฏิบัติการ ทำให้เห็นและเข้าใจว่าในการบริหารจัดการองค์กร เพื่อนำไปสู่การเป็นองค์กรนวัตกรรมนั้น ผู้นำองค์กรต้องมีนโยบายที่จะผลักดันนวัตกรรมที่ชัดเจนและถือเป็นวาระสำคัญยิ่ง ผู้บริหารต้องติดตามผลักดันสนับสนุนการคิดริเริ่มการสร้างนวัตกรรม ทั้งในด้านสินค้าและบริการ และนวัตกรรมทางการบริการและจัดการในทุกด้านของการบริหาร โดยผู้นำจะต้องเป็นบุคคลตัวอย่างในการส่งเสริมให้พนักงานมีทัศนคติ วิธีคิดและการปฏิบัติตามค่านิยมหลักของหน่วยงานที่กำหนดไว้ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเป็นองค์กรนวัตกรรม ผู้บริหารจะให้การสนับสนุนปฏิบัติงานของพนักงานทุกระดับและทุกฝ่ายในรูปแบบต่างๆ ทั้งเรื่องงบประมาณและการจัดทำกิจกรรมต่างๆของพนักงาน
4. แนวทางการนำผลการศึกษามาใช้ในการพัฒนาการบริหารค่าตอบแทน องค์กรนวัตกรรมหรือองค์กรที่มีความเป็นนวัตกรรม จะมีกลยุทธ์องค์กรที่มุ่งเน้นในการสร้างนวัตกรรมอย่างชัดเจน มีภาวะผู้นำที่ทำให้มั่นใจได้ว่ามีการจัดการนวัตกรรมอย่างมีประสิทธิผล วัฒนธรรมองค์กรที่มีการแบ่งปันความรู้ กระตุ้นการเรียนรู้และความสร้างสรรค์ โครงสร้างที่มีความยืดหยุ่น และทำให้เกิดการสื่อสาร ความร่วมมือกันเพื่อส่งเสริมให้เกิดความยั่งยืนของนวัตกรรม ผ่านกระบวนการการทำงานแบบมีส่วนร่วม มีกระบวนการการทำงานที่ช่วยให้เกิดความสร้างสรรค์ แนวคิดของผู้ปฏิบัติงาน มีการเรียนรู้เกี่ยวกับงานและการทำงานให้บรรลุผลสำเร็จที่ถูกต้องและชัดเจน มีการเผยแพร่สิ่งที่ผู้ปฏิบัติงานได้เรียนรู้ไปทั่วองค์กร กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ